กราบเรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาววรันทร มณี ตำแหน่งครู ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดกระบี่ ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงาน ประกอบการประเมิน รางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม โรงเรียนการศึกษาพิเศษ บกพร่องทางร่างกาย หรือการเคลื่อนไหว หรือสุขภาพ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอนระดับชาติ ดังต่อไปนี้ จากประสบการณ์การสอนผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกายแบบครึ่งซีก ผู้เรียนจะไม่ใช้ในข้างที่อ่อนแรง หรือข้างที่มีพยาธิสภาพ ในการเคลื่อนไหวหรือทำกิจกรรม ส่งผลให้ร่างกายข้างนั้นไม่ได้รับการพัฒนา จะสร้างข้อจำกัดมากยิ่งขึ้นในอนาคต และจะมีผลต่อการดำรงชีวิตประจำวัน เช่น การจัดการเรียนการสอนในทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ทักษะย่อยการกระโดดสองขา ผู้เรียนไม่สามารถกระโดดสองขาลอยพ้นพื้นได้ และจะส่งผลกระทบต่อลำดับพัฒนาการขั้นต่อไปของผู้เรียน เช่นการกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง จากปัญหาดังกล่าวในฐานะครูผู้สอน จึงได้พัฒนาแผนกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐานตารางเก้าช่อง เพื่อพัฒนาทักษะการกระโดดสองขาของผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกายแบบครึ่งซีก และมีกระบวนการพัฒนานวัตกรรมตามรูปแบบของ เอ็ดดี้ โมเดล ดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งขั้นการวิเคราะห์ ดิฉันได้วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลพบว่าผู้เรียนมีการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อขาโดยเฉพาะข้างซ้าย ผู้เรียนมีการเริ่มต้นในท่ากระโดดที่ไม่ถูกต้อง และจะใช้ร่างกายในข้างที่ดีเท่านั้นในการกระโดด และไม่สามารถทรงตัวในการกระโดดสองขาได้ ต้องเกาะราวจับยืน และผู้เรียนกระโดดแบบเขย่งปลายเท้า ทำให้ขาทั้งสองข้างไม่ลอยพ้นพื้น และได้วิเคราะห์การจัดการเรียนการสอนสำหรับผู้เรียนที่มีอายุ สามถึงหก ปีนั้น ไม่สามารถที่จะให้ผู้เรียนทำกิจกรรมซ้ำๆเป็นระยะเวลานานๆได้ จึงควรมีกิจกรรมหรือสื่อการสอนที่น่าสนใจ ผ่านกระบวนการเล่นคือเรียนเรียนคือเล่น เมื่อวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในและภายนอกห้องเรียนพบว่า พื้นที่ภายในห้องเรียนและภายนอกห้องเรียนคับแคบ ไม่มีสนามเด็กเล่นหรือสนาม บี บี แอล ในการทำกิจกรรมทางกายที่เหมาะสมสำหรับการสอน ขั้นตอนที่สอง ขั้นการออกแบบ เมื่อผู้เรียนมีความบกพร่องมาจากสมอง ก็ต้องใช้ทฤษฎีที่เน้นพัฒนาสมอง เช่น แนวคิดทฤษฎีการเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐาน Brain Based Learning หรือ บี บี แอล โดยมีหลักการสำคัญ สมองสามารถเรียนรู้ได้พร้อมกันทั้งระบบ สมองสามารถเรียนรู้ได้ทั้งในขณะที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว สมองสามารถเรียนรู้ได้มากขึ้นจากความท้าทาย และสมองสามารถค้นหาความหมายโดยการค้นหาแบบแผนจากสิ่งที่เรียนรู้ จากหลักการนี้สามารถให้ผู้เรียนเรียนรู้การเคลื่อนไหวในร่างกายในข้างที่มีพยาธิสภาพ และเรียนรู้ในการเคลื่อนไหวให้ร่างกายทั้งสองข้างประสานสัมพันธ์กัน โดยที่ผู้เรียนไม่รู้ตัว สอดคล้องกับทฤษฎีสนามเด็กเล่น ตามหลักการพัฒนาสมอง เล่นตามรอยพระยุคลบาท โดยสมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี ทรงเป็นผู้บุกเบิก ในการนำหลักธรรมชาติการเรียนรู้ของสมอง มาใช้เลี้ยงดูพระโอรสและพระธิดา อันเป็นที่มาของพระอัจฉริยภาพ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช โดยมีหลักการสำคัญคือ เมื่อได้เล่นก็มีความสุขสนุกสนาน สมองได้ลองผิดลองถูก ทำให้เกิดการเรียนรู้ จึงสร้างและสะสมองค์ความรู้ จึงเกิดความพอใจและภูมิใจ ทำให้เล่นแล้วอยากกลับไปเล่นอีก ดังนั้นจึงทำให้สามารถแก้ปัญหา เด็กที่มีอายุ สามถึงหก ปีไม่สามารถทำกิจกรรมซ้ำๆเป็นระยะเวลานานๆได้ และทฤษฎีตารางเก้าช่องกับการพัฒนาสมอง หากถูกมองผิวเผิน อาจจะคิดว่าเป็นกิจกรรมการเคลื่อนไหวทั่วไป แต่แท้จริงแล้วเป็นระบบกลไกการทำงานของสมองในแต่ละขั้นตอน ตั้งแต่เริ่มวางแผนการเคลื่อนไหว จนถึงการเคลื่อนไหวสิ้นสุด และด้วยความสมมาตรของตารางเก้าช่อง ทำให้ผู้เรียนรู้จักตระหนักถึงร่างกายทั้งสองข้างของตนเอง เมื่อทำกิจกรรมยืนอยู่ตรงกลางในตารางเก้าช่อง จากทฤษฎีออกแบบเป็นนวัตกรรม แผ่นกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐานตารางเก้าช่อง ออกแบบแผ่นกิจกรรมออกมา สิบสอง แผ่น ที่มุ่งเน้นการประสานสัมพันธ์ระหว่างซ้ายและขวา เพิ่มกำลังกล้ามเนื้อข้อเท้า ข้อเข่า ข้อสะโพก เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกการกระโดดในทิศทางต่างๆ และการเรียนรู้ที่หลากหลาย ผู้เรียนสามารถสร้างสนามด้วยแผ่นกิจกรรมได้ด้วยตนเอง เมื่อผู้เรียนได้สร้างด้วยตนเอง ผู้เรียนจะเกิดความภาคภูมิใจ อยากรู้ อยากเล่น และอยากเรียน สาม ขั้นการพัฒนา มีการพัฒนานวัตกรรม ด้วยกระบวนการวิจัยและพัฒนาที่ถูกต้องตามหลักวิชาการขั้นนำไปใช้
ขั้นที่สี่มีการ เหยียด
นำไปใช้จัดการเรียนการสอนกับกลุ่มตัวอย่าง
นับ
ตามแผนการสอนเฉพาะบุคคล
ห้า
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ตรงกลางกระโดด
ในทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ จำนวนสี่แผนการสอน
กระโดดกลางขา กระโดดหนึ่งขาหนึ่งสองสามกระโดดดีกระโดดได้กระโดดหนึ่งขา ย่อเข่าย่อเข่าย่อเข่าก่อนกระโดด นี้
ขั้นที่ห้า ขั้นการประเมินผล ทดสอบการกระโดดสองขาของผู้เรียนอีกครั้ง พบว่าผู้เรียนสามารถกระโดดสองขาลอยบนพื้นได้ และสามารถกระโดดได้อย่างต่อเนื่องสิบครั้ง ผ่านจุดประสงค์เชิงพฤติกรรม ตามแผนการสอนเฉพาะบุคคล จากการพัฒนาทำให้ผู้เรียนมีพัฒนาการที่ดีขึ้นในทุกๆด้าน โดยเฉพาะทางด้านร่างกาย สามารถช่วยเหลือตนเองได้จนเป็นที่ยอมรับ ทำให้ได้รับรางวัลในการแข่งขันทักษะต่างๆ และสามารถเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานในปีการศึกษาต่อไป ส่งผลให้ครูได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา และได้รับรางวัลทางวิชาการอื่นๆอีกมากมาย ดิฉันขอจบการนำเสนอผลงานไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้กรุณารับชมและรับฟัง ขอน้อมรับคำแนะนำจากคณะกรรมการ ไว้เพื่อพัฒนาตนเอง เป็นครูที่ดีในอนาคตต่อไป สวัสดีค่ะ